ผมแค่มาประกอบราวตากผ้า จากวลีที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ เราไปสัมภาษณ์พวกเขากันค่ะ
สวัสดีครับ
กูไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
แล้วสรุปไอ้คนที่คน
โหแล้วบอกไป
ชื่ออะไร
ประกอบราวตากผ้า ราวตากผ้าที่
แล้วตอนเห็นเหตุการณ์นี้เรารู้สึกยังไงคะ
โกรธเลยดิแต่งงมากกว่าทำไมมันทำงี้เนี่ย
แล้วที่ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่ามันประกอบราวตากผ้าเราเชื่อหรือเปล่าคะ
คือถ้าประกอบราวตากผ้ามันไม่คงไม่ต้องก่อกันอย่างนั้นมั้งก่อกันอย่างนั้นมันคืออะไรคือราวตากผ้านวัตกรรมใหม่เหรอ อ่ะอาจจะใช่
ทำไมเราต้องโทรให้เขามาประกอบราวตากผ้าในวันที่แฟนเราไม่อยู่คะ
คือวันนั้นแฟนผมก็ไม่อยู่อะครับ ผมก็เลยโทรให้เพื่อนผู้ชายผมมาช่วย ประกอบราวตากผ้า คือราวตากผ้ามันประกอบยากนะครับ สมัยนี้มันประกอบยากมากเลยนะครับ ผู้ชายด้วยกันก็ถนัดอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
แล้วทำไมทำไมถึงนอนกอดกันด้วยคะ
พวกผมอ่านคู่มือครับ คือตัวหนังสือมันเล็กมากเลยครับ พวกผมเลยต้องช่วยกันอ่านนะครับ มันก็เลยต้องมีการก้ม การกึง การพลิกตัวอะไรบ้างอะครับ เพราะว่าเราจะได้เปิดคู่มือแบบถนัดนะครับ คุณนักข่าว
แล้ววันนั้นเราไปทำอะไรตรงนั้นคะ
ไอ้วันนั้นผมแค่ไอ้ไปประกอบราวตากผ้าให้ให้น้องเขาเฉยๆครับผมอ่ะ
แล้วคือถ้าดูจากในคลิปอะค่ะจะเห็นว่ามีจังหวะที่นอนกอดกันด้วยราวตากผ้าเขานอนประกอบกันเหรอคะ
คือคือมันต้องดูคู่มือไงครับราวตากผ้ามันมีเทคนิคไอ้เราต้องใช้เทคนิคนิดนึงไม่งั้นก็เลยให้น้องเขาก้มลงไปช่วยดูเฉยๆครับ
แล้วที่ได้ยินเสียงหัวเราะกันนี่คืออะไรอะคะ
ไอ้พอขันน็อตเสร็จเนี่ยมันก็ดีใจคนเราดีใจมันก็ต้องมีเสียงแบบเอออยู่อย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานราวตากผ้าการซ่อมอยู่แล้ว ใช่
และนี่ค่ะ เป็นอุทาหรณ์สำหรับวงการ
โอ้
เป็นอุทาหรณ์สำหรับวงการราวตากผ้าไทย เอิมฝากเอาไว้ให้คิดค่ะ รอติดตามชมข่าวตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ